สวัสดีครับ พบกับผม Jack Siberia วันนี้พบกับรายการ World of Car ครับ เป็นประจำ ถ้ามีเวลานะฮะ ก็เรามาพูดคุยกัน เรื่องราวเกี่ยวกับข่าวสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลนะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องราวของ กีฬาอื่นๆนะฮะเราพูดคุยกันครับ กับผม Jack Siberia ครับ ชื่อนี้มีชื่อเดียวในโลก <laughs> เหตุผลที่ผมตั้ง ว่าไซบีเรียคืออะไรนะครับ ความหมายก็คือ ไซบีเรียนี่เป็นชื่อ ภาคเหนือของรัสเซียนะครับ แล้วก็จะมีสัตว์ต่างๆนานาในเขตบริเวณนั้นนะครับ โดยเฉพาะ สัตว์ที่ผมชื่นชอบมากที่สุดในการดำรงชีวิตก็คือเสือไซบีเรียนั่นเองครับ เป็นเสือโคร่งตัวใหญ่อ้วนพีเลยครับ ผมไม่รู้ว่ามันกินอะไรนะฮะ ตรงนั้นมีแต่หิมะ ต้นไม้ก็ไม่ค่อยจะมี แต่ว่าเสือไซบีเรียอ้วนมากครับ ไปดูสารคดีเรื่องหนึ่งเดาได้ว่า มันน่าจะ กินพวก กวางเก้ง พวกมูสนะฮะ หรือแม้กระต่ายน้อย เพราะว่า ถึงแม้อากาศจะเย็นแต่ก็มีสัตว์บางชนิดที่ทน ในสภาพแวดล้อมแบบนั้นได้เหมือนกันนะครับ ผมว่ามันน่ารักดีนะครับ ผมก็เลยเอามาตั้งเป็น นามสกุลของผมไปในตัวเลยนะครับ มันจะเป็นชื่อสากลที่เราใช้เดินทางต่างประเทศได้นะครับ ก็เป็น Jack Siberia เด็กนะครับ ครับก็สำหรับแฟนเชลซีแล้วกันนะครับ เย้ยินดีด้วยครับ ปีนี้เราขึ้น สัปดาห์นี้เราขึ้นจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปลาตัวใหญ่จัง ในขณะที่ผมกำลังขับรถไปทำงานนะครับ ก็จะมีระดับน้ำมานะฮะเห็นไหมครับเมื่อกี้ ระดับน้ำ ในพื้นที่โคราชจากลำกันเชียงจาก ด่านขุนทด ไหลมาเรื่อยๆครับ เพราะว่าพายุ เดือนที่แล้วพายุเข้านะครับ น้ำฝนตก ทั้งวันเกือบทั้งอาทิตย์เลยนะครับ น้ำก็เลยเยอะหน่อยนะฮะ น้ำนะครับ ก็ท่วมทุกปีครับธรรมดา สภาพแวดล้อม ใครจำได้ครับเอาไหนๆก็พูดถึงน้ำแล้ว10 ปีที่แล้วน้ำท่วมที่กรุงเทพนะครับ เดี๋ยวจะมีรายการย้อนรอยเรื่องราว ผมจะทำรายการใหม่ เป็นรายการย้อนรอยประวัติศาสตร์นะมาคุยครับสัก10 นาทีก็พอนะฮะ10 ปีที่แล้ว2554น้ำท่วมกรุงเทพน้ำท่วมภาคกลางนะครับเอฟเฟกต์กระจาย เป็นถือว่าเป็นประวัติศาสตร์เลยผมเกิดมาผมก็เพิ่งเคยเห็นน้ำท่วมใหญ่กรุงเทพขนาดนี้ ตอนนั้นผมก็ ถูกระดมกำลังตั้งแต่ตี 2ครับหลังจากที่ซ้อมกันมาเกือบ1อาทิตย์ก็ไปช่วยน้ำท่วมที่กรุงเทพกันเริ่มตั้งแต่ม.ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับเพราะน้ำมันจะมาจังหวัดปทุมนะจังหวัดนนทบุรีนี่โดนกันครับก่อนจะไหลไปกรุงเทพ ตอนแรกก็เอากระสอบทรายกั้นกันครับแล้วก็ดินกั้นปรากฏว่ากั้นไม่อยู่ครับมันก็ซึม แล้วมันก็ทะลุทลายผนังที่เรากั้นไว้นะฮะทำให้ท่วม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตแล้วก็จะมี สถาบันวิจัยนะครับเป็นสถานศึกษาระดับวิทยาลัยอยู่ข้างๆด้วยนะครับชื่ออะไรผมจำไม่ได้ ก็ท่วมกันครับก็ต้องมาช่วยกันยกใหญ่เลยเมื่อ10 ปีที่แล้วปีนี้ก็ มีแนวโน้มว่าอาจจะท่วมอีกครับเพราะว่าระดับน้ำเขื่อนป่าสักกับเจ้าพระยายัง สูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะก็รอดูแล้วกันว่าจะเป็นแบบไหนครับ ส่วนเมื่อสักครู่ที่ผมบอกว่าเชลซีครับเป็นจ่าฝูงเพราะว่าเชลซีเอาชนะ เซาท์แฮมป์ตัน3-1อยู่ทีมเดียวเลยนะครับนอกนั้นแมนยูลิเวอร์พูลแมนซิตี้อาร์เซนอล4ทีมใหญ่ เสมอกันทั้งหมดเลยนะครับมีแค่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ชนะแต่ว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็ ไม่ได้อยู่ในหัวตารางครับการนี้ก็ทำให้เชลซีแข่ง7นัดมี13คะแนนหรือเปล่านะ13หรือ15ผมจำไม่ได้แต่ว่านำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับยุคของโทมัสทูเคิลที่ให้โอกาสทุกคนเลยนะครับ โดยเฉพาะลูกยิงของเบนชิลต้องบอกว่า ประตูมือแทบแตกฮะขนาดปัดขนาดนั้นก็ยังเข้าไปได้ครับก็เมื่อคืนก็มีการแข่งขันไทยลีกนัดกลางสัปดาห์ด้วยนะครับ ก็ การ ท่าเรือหรือเปล่า ไม่ใช่สิเมืองทองรับเสมอกับหนองบัวพิช1-1นะครับอีกคู่หนึ่งผมจำไม่ได้ท่านไปดูเอาเองแล้วกันฮะ เอาเป็นว่าคืนนี้ก็มี กลางสัปดาห์อีกหลายคู่กันเลยครับโดยเฉพาะทีมของผมสวัสดิ์แคทนครราชสีมามาด้า FC วันนี้ก็จะได้ลงแข่งขันเช่นเดียวกันครับเราต้องเก็บ3แต้มให้ได้ครับ ก็ ลืมพูดถึงฟุตซอลชิงแชมป์โลกนะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยเมื่อ2วันที่แล้วนะครับผลปรากฏว่าโปรตุเกส เอาชนะแชมป์เก่าอาร์เจนตินาได้นะครับแล้วก็สามารถคว้าแชมป์ ฟุตซอลโลกได้สำเร็จนะครับส่วนบราซิลได้ที่3นั่นเองนะครับก็ต้องไปลุ้นกันใหม่อีก3ปีข้างหน้าครับไทยเราได้อันดับที่16ก็ถือว่าทำได้ดีครับทีมชาติไทยของเราพบกันใหม่กับผมกับรายการ World of Car กันแล้วกันวันนี้ผม Jack Siberia ลาไปก่อนเดี๋ยววันหลังมีอะไรมาเล่าให้ฟังใหม่เดี๋ยวเรามาคุยกันครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ